بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นักเรียนชั้นปีสองมุตะวัสซิตนะครับที่รักทุกท่าน วันนี้วิชาตัฟซีรนะครับนักเรียนก็ดูนะครับว่า สิ่งที่ครูอาจจะอธิบาย ให้นักเรียนได้เกิดความเข้าใจ สิ่งที่ครูได้อัดเสียงไปเนี่ยครูได้ทวนฟังนะนักเรียนถ้าใส่หูฟังเนี่ยนักเรียนก็จะได้ติดตาม และทำความเข้าใจไปเรื่อยๆนะครับนักเรียนที่ไม่มีเวลาตรงกับครูก็สามารถไปย้อนดูได้อันนี้คือสิ่ง ไปย้อนฟังนะครับย้อนฟังได้ในสิ่งที่ครูได้ให้เป็นความรู้ไปนักเรียนมีหนังสือที่มือด้วย มันจะเป็นเป็นการสะดวกง่ายดายในการที่นักเรียนจะได้ทบทวนนะครับ คราวที่แล้วครูได้บอกเกี่ยวกับซูเราะห์อัฎฎุฮานะครับแปลว่ายามสาย แล้วก็ได้อธิบายถึงสาเหตุการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานลงมา ตลอดจนความหมายคำคำศัพท์นะครับครูไปจบที่ความหมายของศัพท์ วันนี้ครูจะอธิบายความ ตัฟซีรนะครับว่าความหมายโดยรวมของซูเราะห์ดุฮานั้นส่วนแปลไทยนักเรียนก็ไปหาแปลเอาตามหนังสือที่ ที่มีจำหน่ายอยู่แล้วนะครับหนังสือ ที่ มีขายทั่วไปที่เป็นกุรอานแปลไทยนักเรียนไปไปค้นคว้าตรงนั้นเพิ่มเติมนะครับ แต่ครูจะให้เฉพาะความรู้ที่เป็นความหมายที่เป็นภาษาอาหรับนะครับ วัตตุฮาเนี่ยนักเรียนวัตตุฮาวาวที่อยู่ข้างหน้าวัตตุฮาเนี่ย อธิบายความมะนายจะมาลีวะอักซามะซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาได้สาบาน สาบาน บิวักติดุฮา ด้วยเวลาดุฮาเวลายามสาย วัตตุฮาก็ตามด้วยวัลไลลีซาสยาวาวตัวนั้นน่ะเป็นกอซัมเหมือนกันคือเป็นวาวที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สาบาน วะบิลไลลี นอกจากสาบานเวลา เช้าแล้วเนี่ยเวลากลางวันแล้วเนี่ยยังได้สาบานในเวลากลางคืนวะบิลไลลี อิซาซะจาเนี่ยวัลไลลีอิซาซะจาเนี่ยคำว่าวะบิลไลลี อิซากอตตอบิซอลามิฮีอิซาแปลว่าเมื่อกอตตอแปลว่าปกคลุมซอลามิฮีความมืดมิด กุลลุชัยอิน ทุกๆสิ่ง แปลว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้สาบานเวลาดุฮาและสาบานด้วยเวลายามกลางคืนที่ความมืดมิดมาปกคลุม บรรทัดที่สองวาลิลลาฮิและสำหรับอัลลอฮฺตาลา อายุกอซิมาบิมาชาอะมินมัคลูกอติฮี อัลลอฮ์นั้น ที่จะ สำหรับอัลลอฮฺตาลานั้นพระองค์สามารถจะสาบานด้วยกับสิ่งบีมาแปลว่าด้วยกับสิ่งชาอะประสงค์มินมัคลูกอติฮี จากสิ่งที่อัลลอฮฺตาลาสร้างมาทั้งหมดเนี่ยอัลลอฮฺจะสาบานด้วยกับสิ่งใดก็ได้ นะครับ แต่เราได้ไหมล่ะ เราสาบานกับสิ่งอื่นจากอัลลอฮฺตาลาไม่ได้ ขอสาบานต่ออัลลอฮ์อย่างเดียวเลยเรานะครับสาบานต่อสิ่งอื่นไม่ได้ เพราะถัดมานี่บอกว่าว่าอัมมะว่าอัมมัลมัคลูก มัคลูกหมายถึงสิ่งที่ถูกสร้างหมายถึงตัวเราด้วย ฟาลายายูซุฟาลาแปลว่าไม่อนุญาตยายูสแปลว่าอนุญาต ฟาลาแปลว่าไม่ ฟาลายายูซุละฮูไม่อนุญาตสำหรับเขาอายุกสมะ บิกอยริลลา จะสาบานอื่น นอกจากอัลลอฮฺตาลาไม่ได้โดยเด็ดขาด ตัวนี้มีสองประเด็นนะหนึ่งอัลลอฮฺตาลาสามารถสาบานด้วยกับอะไรก็ได้ที่พระองค์ได้ทรงสร้างมันมาเพราะทุกสรรพสิ่งอัลลอฮฺตาลาสร้างมาทั้งหมด ส่วนมนุษย์อย่างเราเนี่ย ไม่สามารถ สาบานด้วยกับอื่นจากอัลลอฮฺตาลาได้เลย ห้ามโดยเด็ดขาดนะครับ อักษมาซุบฮานะฮูบิมาตารอกะรอซูละฮู และอัลลอฮฺตาลาได้สาบานว่าพระองค์นั้นจะไม่ทอดทิ้ง ทิ้งใครล่ะเรารู้สบับนุซูลไปตั้งแต่คราวที่แล้วละคือสาเหตุ การลงมาก็คือพวกมุชริกีนเยาะเย้ยถากถางท่านนบีว่าอัลลอฮฺตาลาได้ทอดทิ้งเจ้าแล้วไม่สนใจเจ้าแล้วเนี่ย อัลลอฮฺตาลาสาบานว่าอันนะฮูมาตะรอกะรอซูละฮูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์ไม่ได้ทอดทิ้งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มุนซุ นับตั้งแต่ อิคตารอฮูอัลลอฮฺตาลาได้เลือกเฟ้นเขา เลือกเฟ้นใครล่ะฮูตัวเนี้ย เลือกเฟ้นท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลิริซาละติฮี เพื่อนำสารจากอัลลอฮฺตาลานั้นมาสู่ชาวโลก นำสารของอัลลอฮฺตาลานั้นมาเป่าประกาศต่อชาวโลก อัลลอฮฺเลือกท่านนบีให้เป็นนบีของอัลลอฮฺไง วะลาอับกอดอฮู อัลลอฮฺตาลาไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดท่านนบีเลย มุนซุอาฮับปูฮูนับตั้งแต่วันที่อัลลอฮฺตาลาทรงรักพระองค์ พระองค์ทรงรักท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะ ที่กล่าวหาพวกกุเรชกล่าวหาแปลว่าไม่เป็นจริง วะฮุวะฮะบีบุลมุคตาร ฟะฮุวะ ฮุวะในที่นี้กลับไปหาท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือเขานะท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮะบีบูอัลฮะบีบูฮะบีบ แปลว่าเป็นสุดที่รักที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นมุคตารเลือกเฟ้นแล้ว อัลลอฮ์เลือกท่านเป็นนบีแล้วอัลลอฮ์ก็รักในสิ่งที่ ให้ท่านมาเผยแพร่ และทรงแต่งตั้งให้ท่านเป็นนบีของพระองค์ ว่าอันนะละฮูสำหรับท่านนบีนั้น ว่าแปลว่าและอันนะแปลว่าแท้จริงละฮูสำหรับพระองค์สำหรับสำหรับท่านนบีนั้น ฟิตตาริลอาคิรอตี ในโลกอาคิเราะห์นั้น มีนัลมะกอมิลมะฮมูด ท่านจะอยู่ในมะกอมแปลว่าตำแหน่ง ฐานะที่ สูงส่งอัลมะฮมูด มะฮมูดแปลว่าได้รับการยกย่องได้รับการสรรเสริญ สำหรับอาคิเราะห์นั้นอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้นบีอยู่ในตำแหน่งที่ได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่วัลเฮาดุลเมารูด และได้ประทานแอ่งน้ำที่เป็นต้นกำเนิดของน้ำ นะใครเป็นประชาชาติของท่านนบี เราจะต้องไปเจอกันที่เฮาดูอัลเฮาดูก็คือ แอ่งน้ำบ่อน้ำ ซึ่งมันเป็นทางไปสู่สวรรค์วันนั้นถ้าเราเดินไปเจอ บ่อน้ำในวันกิยามะห์นั่นแปลว่าเราเป็นประชาชาติท่านนบีมาถูกทางแล้วกำลังจะเดินไปสู่สวรรค์ของพระองค์นั่นเอง อัลเมารูดเป็นที่กำเนิดของต้นน้ำของทั้งน้ำนมน้ำเหล้าน้ำจืดสนิทอะไรอยู่ตรงนั้นหมดเลย ใครดื่มเข้าไปแล้วเขาจะไม่กระหายอีกต่อไป วารอฟะอัดดารอญาตรอฟะยัรฟะอัลเลาะห์ตะอาลาจะยกฐานะ ดารอญาตไปอยู่ฐานะที่สูงส่ง ดารอญาตุนดารอญาต ลำดับที่สูงส่ง วะกอยรอซาลิกะ และอื่นจากนี้อีก มายะจะอาลูฮู สิ่งที่ท่านได้กระทำไว้ ยะอาลายะจะอาลู ยัซฮาดูฟิดดุนยาซาฮาดะยัซฮาดูแปลว่ามีความเคร่งครัด ในดุนยาวะมาฟีฮาและสิ่งที่อยู่ในดุนยานั้น ท่านเป็นคนที่ทำอิบาดะห์อยู่ตลอดเวลามีความเคร่งครัดตลอดเวลา ฟัลอาคิรอตุ เราบอกว่า โลกอาคิเราะห์นั้นคอยรุลละฮูมินัดดุนยาดีกว่าโลกดุนยาทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดที่มีอยู่ มันเป็นโลกแห่งการที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะตอบแทนเราทำดุนยาเพื่อจะเป็นเสบียง ไปรับผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ที่ดีกว่าในโลกอาคิเราะห์ วะลาซาฟะยุตีฮิลลา โดยที่ซาฟานะอัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะยุตีอะตอยุตีแปลว่า ให้อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้ ให้ใครฟิลอาคิเราะติ ให้ในโลกอาคิเราะห์นั้นมินกุลลิซาลิกะ ฮัรตาตัรฎอ ให้ทุกสิ่งอย่างมินกุลลิซาลิกะทุกสิ่งอย่างเลยที่ที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะประสงค์ให้ ฮัตตายัรฎอจนกว่าจะพอใจ ซุมมะอาคอซาซุบฮานะฮูอาคอซาเนี่ยศัพท์เดิมมันแปลว่าเอาแปลว่านำมาเอามา อัลเลาะห์ตะอาลาได้พูดถึงได้เริ่มถึงก็ได้ ซุมมะอาคอซาซุบฮานะฮูตะอาลาอยู่อัดดิดูนิอามิฮี อัลเลาะห์ได้นับ นินิอามิฮีเป็นย้ำของคำว่าเนียมาตุน เนียมาแปลว่าความโปรดปราน อาดาดุลแปลว่าจำนวน เราแต่ละได้นับจำนวนความโปรดปรานอาลารอซูลิฮี ให้ให้ท่านรอซูลได้รู้ มุนลูตูฟูละติฮีมุนลูนับตั้งแต่ตูฟูละติฟลุน ตูฟูลันอัตฟาลุนอัตฟาลุน ตูฟูละติฮีแปลว่านับตั้งแต่ยังเป็นวัยเด็กอยู่ ลิยูกีสะอะลัยฮาเพื่อจะเปรียบเทียบให้ท่านรอซูล ได้รู้มายัสตักบิลู และน้อมรับ มินนิอามัลลอฮ์ จากความโปรดปรานของอัลลอฮ์ตาลาเนี่ยเนี่ยมันลอ ความโปรดปรานเนี่ยมันไม่จะไปอ่านนะอัมนะเนี่ยมันลอแปลว่าความโปรดปรานของอัลลอฮ์ตาลา ฟาตุตอยยิบุตอยยิบุนเบมะนาซอเลฮุนคิดดีๆนับซะฮูจะได้มีจิตใจดีๆคิดดีๆอยู่อยู่เกาวีรอจาอาหู และอะไรที่หวังไว้ก็จะมีความเข้มแข็งมั่นใจมากขึ้น ฟิลลาต่ออัลเลาะห์ตะอาลา วัจฮุลขิตอบอิลัยฮิ แง่มุมที่อัลเลาะห์ตะอาลาต้องการที่จะบอกท่านนบีจะพูดด้วยกับท่านนบีเนี่ยอิลัยฮิกออิลัน โดยพระองค์ได้ตรัสไว้ว่า กออิลันพระองค์ตรัสว่าอาลัมตะกุลยาตีมัน บอกว่าท่านนบีเนี่ยท่านเคยเป็นคนที่ กำพร้าคำว่ายาตีมยาเต็มนะ อ้าตัวนี้แปลว่าหรือลำแปลว่าไม่ มันเป็นคำถามที่ตอบได้เองเลยนะว่า ไม่ใช่ดอกหรือ ที่พบว่าเจ้านั้นเป็นเด็กกำพร้า บิฟักดิวะอับะไวกะ โดยท่านไม่มีพ่อแม่ ฟีตูฟูละติฮีตั้งแต่ยังเป็นเด็กอยู่ ท่านนบีเป็นเด็กกำพร้าเราเรียนประวัติศาสตร์เรารู้อยู่แล้วว่า ท่านนบีนั้นเกิดมาไม่ได้เห็นหน้าพ่อหรอกครับเพราะท่านอยู่ในครรภ์ของมารดานั้นพ่อท่านเสียชีวิตไปแล้ว เกิดมาก็ได้ไม่นานนะครับยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรนักหนาแม่ก็ต้องตายจากไป ท่านนบีท่านไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่ ในวัยที่ยังเป็นยาตีมนะครับเป็นเด็กกำพร้า ฟีตุฟูละติฮี อัลเลาะห์ตะอาลามาฟะอาวากะอิลาอัมมิกะอัลเลาะห์ตะอาลาก็ให้ที่พักพิงไปอยู่กับ ไปอยู่กับลุงของท่าน ลุงชื่ออะไรครับ อาบีตอเลบอบูตอเลบ นะครับซึ่งเป็นพี่ชายพ่อของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อาบีตอเลบ ขากฟากาฟาลากาท่านก็เลี้ยงดูท่าน นี่ถ้าจะทอดทิ้งไปก็ไม่ต้องไปดูแลแล้วมันจะอยู่ใครเดินเร่ร่อนไป เมื่อมีพ่อแม่ก็ ลุงก็เอามาเลี้ยงและรักเหมือนลูกของตัวเองนะครับวันที่นบีไปอยู่แล้วรู้ว่าบารักัตเกิดขึ้นมากมาย เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะก็ออกลูกให้น้ำนมเยอะเหลือเกิน อันนี้เป็นมุอญิซาต ตั้งแต่เป็นยะเป็นเด็กอยู่เลย ลุงเอาไปเลี้ยงที่บ้าน คนไม่มีพ่อมีแม่นะครับเป็นเด็กกำพร้าพี่น้องก็ไม่มี นะครับคนเดียวตัวคนเดียวเลย เนี่ยเราตลาดทบทวนให้นบีได้เกิดความจำและเกิดการเปรียบเทียบว่า เด็กกำพร้าเราตลาดก็ให้ที่พักพิงไปอยู่กับลุง เรื่องที่หนึ่ง วะวะจะดะกะดอลัน เจ้าเคยเป็นคนที่หลงผิดไม่ได้รับทางนำจากอัลอิสลามอัลมะริฟะติอัชชะรีอะห์ จากการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับบทบัญญัติของอิสลามฟาฮาดากะ ฮาดาฮิดายะห์แปลว่าอะไร อัลลอฮ์ก็นำทางเจ้า อิไลฮาไปสู่ สัจธรรมไปสู่บทบัญญัติของอัลอิสลาม เคยไม่รู้อะไรเคยหลงผิดเคยไม่รู้อะไร เราตะลาก็ให้รู้ในเรื่องบัญญัติของอิสลามและนำพาไปสู่สัจธรรมอิสลาม อันที่สอง อันที่สามวะวะจะดะกะฟะกีรอนฟะอักนากะ อัมมันซีวาฮู อัลเลาะห์ตะอาลาพบว่าเจ้านั้นเป็นเด็กกำพร้า ยากจน นะเป็นคนฟะกีรยากจนแล้วก็ฟะอักนากะ พระองค์ก็ทรงให้ พอมี อัมมันซีวาฮู เหมือนกับคนอื่นเขา แต่ไม่ได้แปลว่าร่ำรวยนะนบีไม่ได้แปลว่าร่ำรวย เพราะว่าจนเหลือเกินนบีไม่มีนะครับเป็นคนยากจนมากแล้วก็พอให้มี วากีนาอูฮูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาอธิบายความว่าที่รอซูลมีเนี่ย มั่งมีขึ้นมาเนี่ย ฮุวะอันนัลลอฮะอะตอฮุแท้จริงอัลเลาะห์ตะอาลานั้น ให้กับเขาให้กับท่านนบีอะตอว่าให้ กาฟาฟความพอเพียงนะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นแปลว่ารวยล้นล้ำ ล้นฟ้านะแปลว่า ให้พอมี แล้วก็นบีก็รู้จักพอเพียงในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ วะจะอาลาฮูกอกอนิอันบิมาอะตอ และสามารถดำรงอยู่ได้ด้วยกับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้มอบให้ ไม่ได้รวยอะไรนักหนารู้ว่านบีเราจนนะครับแต่ว่าไม่ได้จนในขนาดแย่แต่ว่าอัลเลาะห์ก็ให้พอมีรู้จักพอเพียง วะฟิลหะดีษในหะดีษสนับสนุนว่าไลซัลกีนาอัลกัสรอติลอารอดี เขาบอกคนที่รวยน่ะไม่ได้รวยเพราะว่ามีเกียรติยศ มีความมีเงินทองมากมายไม่ใช่วะลากินนัลกีนา แต่ถ้าว่าความมั่งมีความร่ำรวยนั้นกีนันนับ ร่ำรวยทางด้านจิตใจ จิตใจสูงส่งนะครับ ซุมมาซาการอ ซุบฮานะฮู ซาลาซะตะวะซายา หลังจากนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาได้สั่งเสียสามประการวะซอยาแปลว่าวะซียะตุนวะซอยาแปลว่าคำสั่งเสีย วะซอบิฮารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสียต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วัลคิตอบุลอาม สั่งเสียท่านนบีเนี่ยแต่มันมีผล พูดมามีผลต่อทุกคนนะครับ ที่ปฏิบัติตามนบีคิตอบุลอามที่นี่ครูอธิบายให้เข้าใจเลยก็คือว่า สั่งแม้จะสั่งแต่นบีโดยตรงแต่มีผลต่อผู้ที่เป็นมุสลิมที่ปฏิบัติตามนบีทุกคน อันนักเรียนเขียนเลขหนึ่งเล็กๆไว้หนึ่ง สั่งอะไรบ้าง วัสซอฮุบิอาดามินอิซลาลิลยาตีม เขียนเลขหนึ่งเล็กๆไว้นะ ซอสั่งเสียไม่ให้เราไป ต่ำต้อยด้อยค่าไปดูถูกคนที่เป็นคนยาตีมเด็กกำพร้า อย่าไปทำให้เขาต่ำต้อยวะอีฮานะติฮี ดูถูกดูแคลนเขาวะกอลาบะติฮี อาลาฮักกีฮี นะอย่าไปละเมิดสิทธิของเขา บัลแต่ถ้าว่ายาตาลัตตอฟูบิฮีจะต้องมีความอ่อนโยนกับเขา วายะซินุอิลัยฮิและทำดีต่อเขา เนี่ยประการที่หนึ่งนะ สั่งเสียให้ไม่เราไม่ไปดูถูกไปทำให้เขาต่ำต้อยนะคนยาตีมเนี่ย เด็กกำพร้าเนี่ยอย่าไปดูถูกดูแคลนเขาอย่าไปละเมิดสิทธิเขาแต่ต้องอ่อนโยนและก็ทำดีกับเขา บอกว่าซอหูเขียนเลขสองไว้ บีอาดามินซัจริซาอิลี ต้องไม่ตะเพิดไม่ไล่คนที่เขามาขอนะ เราเรียนเราเรียนไปแล้วเขาขออะไรบ้างนะ ขออาหารกินขอตังค์ใช้แล้วก็ขอความรู้นะขอมีสองอย่างนะขออาหารกินขอความรู้ ว่านะฮีฮี หรือว่าไปตะเพิดไล่เขาเสียเสียหายบ้านอย่ารุดดูฮูบิไลยีนิน เราต้องคุยกับเขาดีๆถ้าเราไม่มีก็บอกไม่มี ต้องโต้ตอบต้องคุยกับเขาบิไลยีนินไลยินแปลว่าอ่อนโยนวลุตฟินก็เหมือนกัน มีความอ่อนโยนอ่อนหวาน ไม่ใช่ไล่ตะเพิดโหกหากเขา นะครับ ประการที่สามวาวัสซอฮูเขียนเลขเล็กๆไว้วาวัสซอฮูไอดอน สั่งเสียอะไร บิอายะตะฮัดดะซะบิเนอามัลลอฮิอะลัย จะต้องพูดถึงสิ่งที่เป็นความโปรดปรานจากอัลเลาะห์ตะอาลาที่มอบให้กับเรา คุยได้นะครับไม่ผิดหลักการ ไม่เป็นการโอ้อวด นะครูได้อธิบายไปแล้ว วัลมุรอดุ บิเนียมัลลอฮ์อัจมีอุนยาม เป้าหมายอัลมุรอดบิเนียมัลลอฮ์ ความโปรดปรานของอัลเลาะห์ตะอาลาคือญะมีอุนนิอัม ความโปรดปรานทั้งหมดเลยนะครับ วายะดะคูลูฟีฮาเนี่ยมาตันนูบูวะ เข้าไปนะคือความโปรดปรานที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานท่านนบีให้เป็นนบีของเรา วะตะลีมุลกุรอานวะชะรีอะห์การเรียนรู้กุรอานและก็บทบัญญัติ วะฮุวะมินตับลีกิลลซี ยัชมิลูฮู คือสิ่งที่เป็นการเผยแพร่รวมไปถึงมะนาอัตตะฮัดดูซีบินเนียมะตี รวมไปถึงมะนาความหมายของการ พูดความโปรดปราน สรุปง่ายๆเลยก็คือสามประการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สั่งเสียท่านนบีหนึ่งไม่ดูถูกเด็กกำพร้าสองก็ไม่ไล่ตะเพิดคนที่มาขอสามก็ความโปรดปรานของอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ย คุยได้พูดได้บิอายะตะฮัดดะซะบิเนียมันลอ สรุปง่ายๆก็คือเอาขีดไว้สั้นๆว่า วะซอบิฮาหน้าหน้าที่เก้าสิบห้านะข้างบนเนี่ยแล้วก็เราซุบฮานะตะอาลาซะลาซะวะซอยาหนึ่งวะซอฮุบิอาดามินอิสลาลิลยาตีม อันที่สองคือ วะซอฮุบิอาดามิซัจริซาอิลีอันที่สามคือวะซอฮุบิอายะตะฮัดดะซะบิเนียมันลอ นะครับอันนี้ให้นักเรียนได้จดจำให้ดีนะครับว่าครูได้ให้ความรู้อะไรไปบ้าง นะครับ อ่ะไปดูมายุสฟัตมินัลอายะสิ่งรับประโยชน์จากอายะมีอะไรบ้าง อาวาลันตัตตีบุลกอลบู ตอยยีบุญแปลว่า กอนบุญนบีแปลว่าหัวใจท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะรู้สึกดี ตัตยีบตอยยีบุญนะตัตยีบแปลว่าดีลิยัตมาอินนะและมีความสงบ บีอันนะร็อบบะฮูแท้จริงพระเจ้าของเขานั้นลัมยัตรุกฮูไม่ได้ทอดทิ้งวะลัมยับกี วะลันยับกีดอฮูและไม่ได้โกรธเกลียดท่าน นะสิ่งรับประโยชน์จากหะดีษ หนึ่งก็คือหัวใจนบีก็สงบขึ้นนะคิดดีๆว่าพระเจ้านั้นไม่ได้ทอดทิ้งและก็ไม่ได้โกรธเกลียด ซานิยันบาชารอตุฮูอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลาม แจ้งข่าวดีบาชารอนะต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าบิอันนามาอัดดะละฮูสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ตะเตรียมให้กับเขาฟิลอาคิเราะห์ในโลกอาคิเราะห์นั้นคอยรุนมินัดดุนยาวะมาฟีฮา ดีกว่าสิ่งที่มีอยู่ในดุนยาและสิ่งที่อยู่ระหว่างดุนยาทั้งหมดเลย นะครับอัลเลาะห์ตะเตรียมไว้ให้ ซานิซัลซาลิซันอิมตินานุลลอฮ์อะลาอับดิฮี ความโปรดปรานของอัลเลาะห์ตะอาลาที่มีต่อปวงเบาของพระองค์วารอซูลีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และที่มีต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิตะดีดิบะดุนิอามิฮีอะลัยฮิ พระองค์ก็ เป็นสิ่งที่ ความโปรดปรานมากมาย นะครับอัลเลาะห์ตะอาลาได้มอบให้ รอบิอันบานิซีอัลวะซียะตุบิลอุตฟี คำสั่งเสียที่มีความ ให้รู้จักอ่อนโยนอาลัลยาตีมวาริฟกูบิฮีและก็มีความเมตตาต่อพวกเขาเหล่านั้น ประการที่ห้าอันนะฮยุอันรอดดิซาอิลี ห้ามไม่ให้เราไป ปฏิเสธคนที่มาขอบิอุมฟินด้วยความรุนแรง วยะดะคุลุฟีซาลิกะวะซาอิลุลมาลเช่นเขามาขอทรัพย์สินมาขอเงิน วะซาอิลุลอิล มาขอความรู้ ซาลิซันอัลอัมรุบิตตะฮัดดุซีบิเนียมัลลอฮิอะลาซาบิลิชุก อะลาบิซาบิลิสนะ ใช้ให้เราได้พูดถึงความโปรดปรานอัลอัมรุสั่งใช้ให้เราได้ตะฮัดดุสว่าพูดถึงบิเนียมัลลอฮ์ความโปรดปรานของอัลเลาะห์ตะอาลาอะลาซาบิลิสนะ โดยการสรรเสริญว่าชุกรุลิลลาห์และขอบคุณอัลเลาะห์ตะอาลาชุกลิลลาฮิตะอาลาขอบคุณต่อพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ อันนี้ ให้นักเรียนนะครับได้ทบทวนแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับซ้ำๆหลายๆรอบ นักเรียนก็จะเกิดความเข้าใจอย่างดีวันนี้ครูให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวคราวต่อไปครูจะให้เธอสรุป วันนี้ยังไม่ได้ให้การบ้านอะไรเลยนะครับให้นักเรียนได้เรียนรู้ก่อน แล้วเดี๋ยวครูคราวต่อไปครูจะมอบการบ้านให้นักเรียนทำอะไรบ้างในซูเราะห์อัฎฎุฮานะครับแต่วันนี้ครูปล่อยเวลาให้นักเรียนได้ท่องจำทบทวนของครูซ้ำไปซ้ำมานักเรียนโหลดเอามาฟังเป็นของตัวเองเลยนะครับฟังซ้ำไปซ้ำมาหลายๆรอบนักเรียนก็จะเกิดความเข้าใจที่แน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ในช่วงอย่างนี้หาเวลาว่างนะครับเพื่อศึกษา ช่วยงานพ่อแม่ด้วยนะครับอย่าขี้เกียจนะครับว่างอยู่ก็อย่าให้ตัวขี้เกียจมันเหนือสิ่งอื่นใด นะละหมาดขอดุอากันเยอะๆนะครับขออัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้ห่างไกลจากโรคร้ายต่างๆเหล่านี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์